สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เพลงที่ตอมอจะมาทำการ รีแอค นั่นก็คือเพลงของเฉลิมศรี <laughs> ตอมอรีแอค ก็คุณแม่เฉลิมศรีของเรานะครับผมได้ทำการลงเพลงนะจ๊ะ ชื่อว่า Next Love นะครับผมโดย เอ เค เอ ของนางนะครับผมชื่อว่า BADMIXY นะครับผมจะเป็นยังไงตอนนี้ปาเข้าไปเกือบจะหนึ่งล้านวิวแล้วนะครับผมต้องมาลงคลิปนี้ก็อาจจะหนึ่งล้านแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูซิเห็นเขาบอกว่า เอ็ม วี เนี่ยค่อนข้างที่จะอืมนิดนึงนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเพลงจะเป็นประมาณไหนแล้ว เอ็ม วี จะเป็นประมาณไหนไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค อุ้ยภาพ อุ้ย อุ้ย Next Love อุ้ย แรงมาก แรงมาก ชุดแรงมาก ขออนุญาตเกลียดเอแคร์นะป่ะเอแคร์เหมือนไปแล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ยแรงมาก อุ้ย อุ้ย อุ้ยไทยอินแบงชีหนึ่ง I want her โอ้เสียงเพลงดีนะ แรงมากเลยอะป้านางสาวหน้าน่ะแรงมากแรงมาก เออ แรงมากแรงมากเลิศเลิศ อีดอก อีดอก
ว่าเธอกำลังเบื่อเขามากขึ้นทุกๆวันบอกเขาทีมาอยู่กับฉันเธอมีความสุขมากกว่าเขาบอกเขาทีในเวลานี้รักใครที่สุดก็คือฉันบอกฉัน
วอ
ทีว่าเธอกำลังมีฉันมาแทนไหม
ว้าว
จะกลัวอะไรยังมีฉันอยู่ตรงนี้
แต่เพลงสนุกนะ
ไม่ถึงแอบมีฉัน ฉันสั่งให้เธอรีบเลิกกับเขาทุกๆวัน เพราะคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นควรเป็นฉันสักที ฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขา
ว้าว ฉันรักมาตั้งนานแล้ว เออลั่น รู้เลยว่าเพลงนี้แต่งให้ใครอะแรงมาก
เธอ แล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเอง ไม่ใช่ตัวจริงเป็นได้แค่ตัวแสดงแทน ไม่ได้เป็นแค่ตอนเธอเหงา
เลิ กเกลียดสมอง ว้าย
ได้แต่ภาวนา ให้เธอเลิกกับเขา ความรัก
อู้ฝรั่งหล่อมากเลยอะ
ไม่สักแค่คนฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขา
โอ้ จริตนางดีมากเลยเนาะสมศรีอะ
ใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเองฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีก
ว้าว เกลียดได้แค่
แล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเอง
เลิศ ว้าว <laughs> ตอมอรีแอค โอ้เลิศเลิศมากนะครับผมเพลงติดหูเพลงเป็นทำนองที่ เฮ้ยเพลงคือดีนะบอกเลยว่าเพลงเป็นเพลงที่แบบฟังได้เพลินๆนะครับผมส่วน เอ็ม วี นั้น เราควรพูดถึงไหมก็คือว่า เอ็ม วี เอ็ม วี นี่คือเกาะทุกสถานการณ์ทุกๆสถานการณ์เราเข้าใจได้เป็นในบางช่วงบางตอนนะครับผมแล้วเรารู้สึกถึงสิ่งที่เขาจะสื่อออกมาให้เราได้รับชมถึงหลายๆแง่มุมนะครับผม มันเป็นเรื่องที่แค่บางกลุ่มเท่านั้นที่จะรู้นะครับผมแต่เราเฮ้ยไม่เห็นจะรู้เลยนะครับผม <laughs> สำหรับใครที่รู้แล้วนะครับผมก็อ่ายินดีด้วยที่คุณรู้นะครับสำหรับใครไม่รู้ก็ไปอ่านคอมเมนต์ใน ในของหลักก็คงน่าจะมีแหละมั้งตมไม่รู้นะครับผมโอเคครับผมแต่โดยรวมแล้วสำหรับตมเราให้เก้าเต็มสิบเลยด้วยความ production ด้วยความพล็อตเรื่องที่ต้องการจะสื่อด้วยความเพลงด้วยความการติดหูทุกอย่างคือดีมากบอกเลยว่า ปังมากจ้า <laughs> ตอมอรีแอค สุดท้ายนี้นะครับผมตมก็ต้องฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะมีอะไรอยากให้ react คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างเยอะๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมไม่มีทุกคนก็ไม่มีตมนะจ๊ะวันนี้ตมต้องขอตัวลาไปกันแล้วอันยอง
เมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเองฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขเขาอีก
ตื้อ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 
เขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเอง